น้ำคือชีวิต น้ำเป็นปัจจัยสำคัญของมนุษย์และสรรพชีวิต ไม่ว่าจะใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค การประกอบอาชีพทั้งการเกษตร อุตสาหกรรม ความต้องการน้ำนั้นมากขึ้นในทุกวัน แต่กลับสวนทางกับปัจจุบันที่เกิดสภาวะขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรง เมื่อถึงหน้าแล้งในภูมิภาคต่างๆของไทย กลับประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำ ดังเช่นที่ตำบลก้อ อำเภอลี้ ลักษณะพื้นที่เป็นแอ่งภายในหุบเขา อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติแม่ปิง ระยะทางห่างจากตัวอำเภอลี้ 40 กิโลเมตร ชาวบ้านส่วนใหญ่ย้ายมาจากหมู่บ้านเดิม ที่ถูกน้ำท่วมจากการสร้างเขื่อนภูมิพล โดยมีความยากลำบากในการเดินทาง ปัญหาการใช้น้ำในอดีต ทางหมู่บ้านจะใช้น้ำประปาภูเขา น้ำจากลำห้วย ซึ่งจะมีความขุ่นในช่วงฤดูฝน และน้ำจะไม่เพียงพอในฤดูแล้ง
ช่วงหน้าแล้งน้ำขาดแคลนน้ำในด้าน การเกษตร หรือว่าอุปโภคบริโภคครับมีทุกด้านขาดแคลนจนแห้งขอดเลยนะครับแห้งขอดดินแตกร้าวเลย
จุดเริ่มต้นที่โครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชน ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้รับหนังสือขอความอนุเคราะห์จากพื้นที่ตำบล
เราก็ไปดูว่าแหล่งน้ำบาดาลมีหรือไม่อย่างไรเข้าไปสำรวจ ซึ่งปรากฏว่าบ่อน้ำบาดาลเดิมๆที่เขาเจาะกันเองเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีน้ำหาน้ำยากนะคะไม่เจาะยังไงก็ไม่ได้น้ำนะคะเราก็ส่งทีมงานเข้าไปสำรวจนะคะแล้วก็เลยปรากฏว่ามันก็มีจุดที่ควรจะพัฒนาน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ ก็ไปเจาะน้ำบาดาลที่ความลึกประมาณ 204 เมตรนะคะก็ปรากฏว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะได้น้ำประมาณ 10 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงทุกบ่อเลย แล้วก็บางบ่อเนี่ยก็มีน้ำไหลล้นปากบ่อเลย โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องสูบนะคะ
90% ของเราก็คือทำประกอบอาชีพ ปลูกข้าวโพด แล้วรองลงมาก็คือปลูกลำไยและพืชผสมผสานเราก็เกิดถ้ามีน้ำใช้ในครั้งนี้ก็คือทำให้ ด้านปศุสัตว์ประมงและเกษตรของเรานะคะก็จะทำให้มีน้ำหรือว่าใช้ประกอบอาชีพทำให้มีรายได้ในกับสำหรับครัวเรือน
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มองว่าถ้าเราพัฒนาน้ำบาดาลขึ้นมา โดยที่ไม่มีระบบประปา ไม่มีระบบส่งน้ำให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ เราก็เลยออกแบบเป็นหอถังกักเก็บน้ำนะคะ ความจุ 150 ลูกบาศก์เมตร 2 ลูกนะคะ แล้วก็มีหอถังส่งน้ำนะคะ ความสูงประมาณ 28 เมตรนะคะ ความจุ 120 ลูกบาศก์เมตร รวมแล้วก็จะเป็น 420 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ที่เป็นสต็อกสำรองไว้ ซึ่งทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะสามารถให้บริการพี่น้องประชาชนตำบลก้อได้ทั้งตำบลเลยนะคะ โดยที่ส่งน้ำไปเชื่อมต่อกับระบบประปาบาดาลเดิมที่เขามีอยู่นะคะ ซึ่งก็ไม่ค่อยพอใช้ แล้วก็ส่วนหนึ่งสามารถเอาไปช่วยเหลือน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรได้ด้วยนะคะ
โครงการนี้จะครอบคลุมทั้งตำบลก้อจำนวน 4 หมู่บ้าน ประชากร 954 ครัวเรือน 2,425 ราย การเข้าถึงทรัพยากรน้ำที่เหมาะสมต่อการอุปโภคบริโภคทำให้เกิดความมั่นคงด้านน้ำ เพิ่มโอกาสที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น อันจะนำมาซึ่งความสุขของประชาชน ความมั่นคงของชุมชน ตลอดจนสร้างประโยชน์ให้กับประเทศ และสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป